ใบที่หนึ่งจ้ะใบที่หนึ่งได้ไพ่สองดาบ ไม่อยากยุ่งกับใครเอ๊ะสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ไพ่แบบนี้หรือเปล่านะสองดาบเนี่ยไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากคุยกับใครรู้สึก สงวนท่าทีบางคนก็ไม่รู้บล็อกใครไปแล้วหรือยัง บางคนก็เงียบบางคนก็มีคนอยากรู้อยากถามเรื่องของเราวุ่นวายจังเลยแต่ฉันไม่อยากคุยกับเธออารมณ์เนี้ยนะคะบางคนก็ปวดหลังปวดไหล่ปวดร้าวไปทั้งตัวบางคนก็มีปัญหาเรื่องสายตานอนไม่ค่อยหลับด้วยแต่บางคนงานเยอะนอนน้อยรู้สึกร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วรู้สึกอึดอัดใจเป็นแบบนั้นไหมจ๊ะ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยนะพี่ๆนะคะ เดอะซันมาจะบอกแบบนี้ เดี๋ยวคุณจะได้รับข่าวดี บางคนได้เงินก้อนบางคนเดินทางปากบอกไม่อยากไปไหนไม่อยากคุยกับใครไม่อยากกลับไปคืนดีหรอกดีไปเดินทางขอให้เงินก้อนใหญ่นะมานะใครที่รอเงินก้อนจากการทำงานหรือต้องทำงานก่อนเพื่อจะได้เงินอดทนทำต่อไปนะจ๊ะ เดอะซันมารอเลยข่าวดีสังคมใหม่บางคนก็รอเดินทางไกลนะจ๊ะจะไปไหนล่ะ ไปพรุ่งนี้หรือไปวันนี้หรือไปภายในสิบเก้าวันนี้มีโอกาสนะถ้าดวงใกล้ๆเนี่ยเนาะได้ไพ่ Lover น้อยอกน้อยใจ น้อยใจใครก็ไม่รู้แต่บางคนก็ถึงเวลาที่จะมาถึงทางแยกของชีวิตบางคนน้อยใจหัวหน้าบางคนน้อยใจพ่อ บางคนน้อยใจผู้ชายคนหนึ่ง <laughs> นะคะนะดวงประตูเปิดนะวันที่เจ็ด แปดประตูเปิดวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตำแหน่งแฟนสัปดาห์นี้ดีนะได้ได้ไพ่เด็กในตำแหน่งแฟนด้วยแฟนอาจจะส่งข่าวมาหรือเอางานมาให้เอาเงินมาให้เอาของมาฝากนะคะหรือช่วงนี้เขาอาจจะโฟกัสเรื่องงานมีแฟนเด็กหรือเปล่าหรือมีแฟนนิสัยเหมือนเด็กสัปดาห์นี้เขาอาจจะทำตัวน่ารักนิสัยเหมือนเด็กก็ได้นะฐานดวงบริวารลูกเต้าได้ไพ่เจ็ดถ้วย ช่วงที่ผ่านมาน่ะกินเก่งนอนเก่งหรือเปล่า เลือกคบเลือกคุยกับคนที่อยากพูดด้วยหรือเปล่าบางทีโทรศัพท์ดังแต่ไม่รับนะ เป็นไหมจ๊ะพี่ๆบอกกันหน่อยสิสวัสดีค่ะคุณเชอรี่นะคะได้ไพ่หนึ่งดาบประตูเปิดจนถึงวันที่เจ็ด แปด เก้าประตูวันที่สิบปิด น้อยๆนะเนี่ยไม่รู้เครียดเรื่องอะไรบางคนก็นอนไม่ค่อยหลับบางคนก็ยึกยึกยักยักจะโทรไปง้อจะออกจากงานจะคืนดีจะทำอะไรมันมี feel แบบว่าเอ๊ะเอายังไงดีนะนะคะประตูวันที่ สิบเอ็ดเปิด งานเลี้ยงตกตำแหน่งบ้านด้วยไม่รู้เลี้ยงเนี่ยกับองค์กรเลี้ยงกับเพื่อนหรือเลี้ยงที่บ้านตัวเองบางทีก็กินกับคนที่บ้านน่ะ happy สุขสันต์ปาร์ตี้หมูกระทะก็มานะคะประตูวันที่สิบสองเปิดจ้าประตูวันที่สิบสามลาสิบสามก็เปิดจ้าเงินจ้าเงินพิมพ์รับเงินเลยค่ะพี่ๆถ้าคุณไม่อยากได้เงินก็อาจจะได้คนที่เข้ามา support ช่วยเหลือสัปดาห์นี้คนค้าขายขยันเลยนะจ๊ะจะทวงเงิน ทวงเงินมีโอกาสได้เงิน นะคะ จะตามเงินมีโอกาสได้ ให้ขยันจ้ะ มีโอกาสที่หลายๆคน งานที่ทำอยู่จะสร้างรายได้ให้เพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำนะจ๊ะพี่ๆ ดีจังเลยค่ะ ไพ่สองใบนะ หนึ่งดาบกับหนึ่งเหรียญมารวมกันเนี่ย มีปัญหาเรื่องคดีความไหม หรือจะทะเลาะอะไรกับใครนะคะ ถ้าจะทวงเงินน่ะลุยนะ แต่ถ้ากำลังตั้งใจจะสร้างเงินสร้างเป้าหมายให้กับตัวเองก็ลุยเลยจ้ะ หลายๆคนจะได้งานที่ได้เงินดี เออ ไม่ว่าจะเป็นจ็อบเล็กจ็อบใหญ่ แต่บางคนได้งานได้เงินได้อำนาจมาแบบฟุกๆงงๆเออๆอยู่ดีๆก็ได้มา นะคะ ดีนะคะพี่ เออ ดีรับดีนะ พิมพ์รับรับรับมาเลย อ่ะ แฟนเหมือนจะดีต้นๆ ไปปลายสร้างปัญหาอีกแล้ว อึดอัดอีกแล้ว งานยังดีจ้ะ ตั้งใจทำงานนะ เงินมาเยอะจ่ายเยอะเนาะ ในนี้มันบอกเลยว่ากระเป๋ารั่ว มาเยอะก็จริงแต่จ่ายเยอะ แต่หลายๆคนก็กำลังวางแผนควบคุมค่าใช้จ่าย ใครเอาเปรียบฉันสัปดาห์นี้สงสัยชาววันอาทิตย์จะไม่ยอมนะ เออ นะคะ แต่ว่าคนค้าขายกับคนที่กำลังโฟกัสเรื่องงาน ตั้งเป้าเรื่องงานให้ทำเลย คนตกตกงาน สมัครงานนะคะ มีโอกาสได้งานที่ดีด้วย แต่ถ้าเป็นไปได้ก่อนจะออกจากงาน ให้ได้งานก่อนนะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ถ้าใครกำลังมองหาอาชีพเสริม มองหางานใหม่ มีโอกาสได้งานใหม่ที่ดี จะอัพตำแหน่ง เพราะอำนาจมารอ อัพตำแหน่งก็คือ จะเป็น supervisor เป็นอะไรนะ เป็น manager up level ตัวเองอ่ะ หรือจะเป็นผู้ช่วยเพื่อปรับตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ย โอเค ปรับเงินให้เพิ่มขึ้นก็ได้ ลองอัพค่าเงินบาทของตัวเองสักหน่อยสิ แต่ว่ากรณีนี้ต้องเฉพาะสำหรับใครที่ยังมีงานทำอยู่เนาะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าไม่มีงานอ่ะ เราต่อรองกับเขายากนะคะ เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วถ้าใครจะออกจากงานเนี่ย ได้งานแล้วเราต้องเซ็นสัญญาด้วยนะ เออ ถึงไปนะจ๊ะ เนาะ อ่ะ มาต่อนะ มาต่อเรื่องอะไร งานถือว่าดี ค้าขายให้ขยัน มีโชค สัปดาห์นี้ถ้าคุณไม่มีโชคอะไร มันจะมีโชคเข้ามา โดยเฉพาะเรื่องเงินทองทองเนี่ยดี ถ้าเครียดๆอยู่ ถ้ารู้สึกว่าน้อยๆอยู่ กังวลใจเรื่องเงินไม่ต้องกังวลละนะคะ ต่อให้ค่าใช้จ่ายเยอะก็มีเข้ามา แต่หลายๆคนจะได้เงินก้อน อาจจะมาจากแฟนหรือจากการค้าขายหรือเงินที่รอก็ได้เนาะ ตามสักหน่อย รอเงินอะไรช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้คุณจะน้อยอกน้อยใจคนรอบข้างนะ คนมีคู่อยู่แล้วนะคะ บางทีแฟนทำให้เครียด แฟนเอาของมาฝาก แฟนโอนเงินมาให้ หรืออะไรก็ตามที่มาง้อด้วยของที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเอาไปให้ก็ได้ไอ้เรื่องที่ผ่านมาไม่ดีอ่ะก็มีฟีลใจอ่อน โสดจะมีคนแดนไกล หนุ่มแดนไกลเป็นคนต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะ เป็นชนเอเชียก็ได้ชอบหรือเปล่าเกาหลีอ่ะ แต่ว่าเกาหลีก็ต้องดูให้ดีด้วยนะ เพราะว่าได้ข่าวว่าหนุ่มๆเกาหลีหลายๆคนน่ะไม่ได้หล่อเหมือนหน้าตานะตัวเองนะ เออแต่อย่าไปพาดพิงถึงเขา เอาเป็นว่าจะเจอคนแดนไกล คนตำแหน่งหน้าที่การงานดี หรือคนที่ดูตี๋ๆใส่แว่นหนาเตอะมีเข้ามาไหม มีโอกาสที่ จะได้คนที่ดูรวยดูมีตังค์หรือคนที่ support แต่ว่าต้องระวังคนเจ้าชู้ด้วยเหมือนกันเนาะใครที่รักสุขงอมเนี่ยกำลังวางแผนจะซื้อบ้านซื้อรถด้วยกันด้วยแต่ถ้าเกิดว่าอยู่กันเรียบๆเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรในนี้มันก็จะบอกว่าเดี๋ยวถ้างอนกันก็ลูกก็เป็นตัวเชื่อมหรือชวนกันไปเที่ยวสักหน่อยเดี๋ยวบรรยากาศเรื่องความรักก็ดีขึ้นแล้วรักแทรกรักซ้อนดำเนินไปเรื่อยๆนะถ้าหลงรักผิดคนแต่ถ้าอิ่มใจเพราะ เออเขาเรียกบางคนอิ่มใจเพราะเงินเพราะเขา support บางคนอิ่มใจเพราะว่าแค่เขาคุยกับเราหรือเขาเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเรา แค่น้อยนิดอ่ะมันก็มีความสุขอ่ะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่เลือก นะคะแต่ถ้าใครที่โสดสนิทเนี่ยเลือกให้ดีมีโอกาสที่คุณจะเจอคนที่ดีนะจ๊ะคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคิดถึงความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานคิดเรื่องไหนลุยเรื่องนั้นจ้ะโอกาสดีโดยเฉพาะเรื่องเงินและความก้าวหน้ามารอนะเด็กๆทั้งหลายถ้าจะไปสอบเอ่อหรือว่าเพิ่งเรียนจบจะไปสมัครงานหรือกำลังคิดที่จะไปสอบรับราชการสอบอะไรก็ตามถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะจ๊ะ เนาะให้ดี อย่าทะเลาะอะไรกับใครแล้วกันมีปัญหาเรื่องสุขภาพยังถือว่าอาการยังทรงๆนะแต่ถ้าใครมีปัญหาไม่หายสักทีเนี่ยอาจจะต้องไปหาหมอระวังพวกสายตาหรือพวกหัวเข่าอาการจะมีมาเพิ่มแต่รวมๆยังถือว่าแข็งแรงดีอะนะจ๊ะ เออฉันยังไม่เป็นอะไรง่ายๆหรอกฉันยังไม่ยอม ตายง่ายๆฉันว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะเพราะภาระเพราะลูกบางคนกำลังคิดถึงเรื่องรถบางคนกำลังคิดถึงเรื่องบ้านหรือกำลังทำห้องเช่าหรือกำลังวางแผนที่จะลงทุนทำอะไรสักอย่างดูให้ดีนะคะเนาะเพราะตำแหน่งเงินมันยังไม่ชัวร์ว่ามันจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ศึกษาให้ดีนะคะสีเสริมดวงเนาะสุขภาพสะบักหลังสะบักไหล่สายตาหรือหัวเข่าสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เอาโทนเงินไปแล้วกันเนาะสีเงินสีทองไปจ้ะ ใครจะเดินทางไปไหนไกลๆไหมสัปดาห์นี้การเดินทางไกลการขยันขันแข็งในเรื่องของงานการติดต่อพูดคุยเรื่องงานนะคะหรืออยู่เฉยๆก็อาจจะได้เงินเนี่ยหลายๆคนชอบอันหลังนั่งเฉยๆแล้วได้เงินขอให้ได้จ้ะโทนเขียวโทนเหลืองเหลืองทองนะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้อ่ะ ไปทำบุญทุกคนน่าจะทำอยู่แล้ววิธีเสริมดวงช่วงสัปดาห์นี้ไพ่สองดาบเป็นไพ่ที่แบบบางคนหลายๆคนเจอปัญหาเจอเรื่องอึดอัดใจไพ่แบบนี้มรสุมมาแป๊บเดียวเหมือนฝนตกเวลาฝนตกท้องฟ้าอึมครึมมืดครึ้มเดี๋ยวก็สว่างสดใสวิธีแก้ดวงช่วงนี้คิดอะไรเก็บเอาไว้ในใจไม่จำเป็นต้องพูดให้เวลาเยียวยาทุกอย่างให้เขารู้สำนึกให้เขารู้ตัวของเขาเองบ้างถ้าไม่ดีปล่อยผ่านนะจ๊ะเนาะ อย่ายุ่งเรื่องของใครด้วย เนาะจบเขาบอกว่าปิด ปิดตาปิดหูปิดปาก เคยธรรมะวันนี้นะปิดตาปิดหูปิดปากรู้อะไรที่ไม่ดีก็ทำเป็นไม่เห็นฟังอะไรมาก็เงียบพูดอะไรก็ไม่ต้องพูดพูดแล้วต้องคิดก่อนโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ดีนะจ๊ะอ่ะครบ ครบเนาะวันที่ไม่ค่อยดีมีอยู่แค่วันเดียววันแห่งความโชคดีเนี่ยมาตั้งแต่วันพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะเที่ยงวันยันเที่ยงคืนยาวไปเลยนะคะวันที่เท่าไหร่นะวันที่เจ็ด เนาะวันที่ สิบสาม เด่นเรื่องความโชคดี ปาร์ตี้กินของอร่อย happy มีความสุขรื่นเริง วันที่ สิบเอ็ด ติดต่อดีลงาน เจรจางานดีแทบจะทุกวัน น้อยอกน้อยใจไปทำสวยไปทำหล่อหรือว่าแบ่งปันเรื่องนู้นเรื่องนี้มันมี feel น้อยใจอะเนาะ แต่อาจจะน้อยใจมากเป็นพิเศษในช่วงของวันที่ แปดจ้ะ นอกนั้นดี วันที่ สิบ ระวังนิดนึง หวังว่าคง <laughs> อย่าไปทะเลาะอะไรกับใครเนาะ แต่บางคนก็ป่วยเนาะ วันที่สิบ ดูแลตัวเองนิดนึงจ้ะ ช่วงนั้นอาจจะเครียด แต่บางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว หรืออึดอัดใจ อ่ะ มาดูโชคก่อนสิ เดี๋ยวนะ โชคอยู่ไหน ตืดตืด ไพ่โชคเมื่อกี้ของพี่หวานหายไป อ่ะ โชคจ้ะ สองถ้วยมาในตำแหน่งโชคเนี่ย มีลุ้นนิดหน่อย แต่ว่าอย่าเล่นเยอะ สื่อมาจากไปซื้อของที่คลินิก ไปซื้อของที่ร้านขายยาเนี่ยนะคะ เป็นสื่อไอ้บินเนี่ยแหละเนาะ เลขตามหน้าไพ่ก็มี หนึ่งเก้าสองจ้ะ หนึ่งเก้าสอง ขอให้โชคดีนะคะพี่ๆ เปิดประตูดวงโดยการเคาะหัวใจหรือแชร์เป็นกำลังใจ